มาแล้วค่ะ รีวิว Mu-X Active ตัวเริ่มต้น สองพันยี่สิบหก ที่หลาย ๆ คนรอคอย รถเดิมๆ clean clean ให้แล้วนะสำหรับวันนี้นะคะ ด้านข้างโซเลเลยค่ะ เจ้า Mu-X Active ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท เจ้าตัวนี้นะคะ Mu-X เอส ยู วี ที่ราคาย่อมเยาราคาประหยัดเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงและฟังก์ชันเนี่ยของรอบ สองพันยี่สิบหก เนี่ยให้อะไรมาบ้าง รุ่นนี้มีผลิตมา สอง สีค่ะ สีขาวมุกแล้วก็สีบรอนซ์นะคะ ถ้าสีขาวมุกลูกค้าเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนหกพัน บาทค่ะ และคันนี้ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมนะคะ มีเจ้าของแล้วเรียบร้อยนะ ลูกค้าโซเลเป็นคุณแม่เพนแล้วก็ลูกสาวชื่อคุณโตโต้นะคะ จะมารับรถกับโซเลในวันจันทร์นี้แล้วนะคะ จบดาวน์ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถ เอส ยู วี ที่ราคาเบาที่สุดแล้วนะคะสำหรับตัวเริ่มต้น เจ็ด ที่นั่งนะคะ ตัวนี้ไฟหน้าลูกค้าได้โปรเจคเตอร์ไปแล้วเรียบร้อย ดีไซน์ฝากระโปรงเป็นแบบใหม่ของตัว สองพันยี่สิบหก มาแล้วที่เหมือน สองพันยี่สิบห้า นั่นแหละ เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ดีไซน์เดิมยังคงคอนเซปต์เดิมให้นะคะ แต่ที่ต่างคือฟังก์ชันภายใน ไฟตัดหมอกรุ่นนี้จะยังไม่มีมานะคะสำหรับตัว Active นะคะ ลูกค้าคะถ้าเป็น Elegant เนี่ยเราจะมีมาให้แล้วเนาะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนี่คือกระจังหน้าค่ะ ดีไซน์กระจังหน้าจะแตกต่างจากรุ่นอื่นๆ โดยสิ้นเชิงเลยนะคะ เพราะว่ารุ่นตัว Active จะเป็นดีไซน์ตรงนี้เป็นสีเทาเข้มค่ะ เดิน สอง เส้นให้แบบนี้เลยนะ จะเป็นวัสดุสีดำด้านๆแบบนี้เนาะ แต่ถ้าเป็น Elegant จะเป็นแบบดำเงานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กค่ะ สองพันยี่สิบห้า ก็ลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวนี้ สองพันยี่สิบหก ก็เป็นดีไซน์นี้ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ทรงนี้เลย หรือว่าใครอยากจะแต่งเพิ่มเติมเปลี่ยนเป็น อาร์ เอส หรือว่าอยากแต่งล้อแต่งแบบไหนก็คือแจ้งได้ และไฟเลี้ยวนะคะ รุ่น Active จะเป็นรุ่นเดียวเลยที่อยู่ข้างๆตัวรถข้างแก้มรถแบบนี้นะคะ ซึ่งปกติถ้าเป็น Elegant Ultimate อาร์ เอส จะอยู่ตรงข้างกระจกตรงนี้นะคะ ตัว Active ของเรานะคะ จะเป็นกระจกหูสีดำแบบนี้ลูกค้าคะเป็นแบบพับ manual นะคะ จากเดิมโรงงานเลยเป็นพับ manual แบบนี้นะคะ แต่ว่าตัวปรับของเราเป็นปรับไฟฟ้าให้เราเรียบร้อย มือเปิดจากเดิมไม่ได้มีมาให้นะ อันนี้สเลเพิ่มเติมให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ เป็นมือเปิดกันรอยสีดำเงาให้แบบนี้เลยค่ะ ตัว Active นะคะ จะเป็นรุ่นที่ด้านหลังยังไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ เป็นเปิดแบบกดแล้วก็ดึงขึ้น แต่ว่าของเราก็มีตัวซับแรงโช้คให้ เวลาเปิดลูกค้าค่ะเพียงแค่ล้วงมือไปแค่นี้นะคะ เปิดหนึ่งทีปุ๊บ แล้วมันก็จะดันขึ้นแบบนี้เลย อ่า แต่ว่าโซเลเพิ่งผ่าตัดมานะคะ อาจจะใช้แรงได้ไม่เยอะต้องขออภัยด้วยนะอ่ะหรือว่าใครอยากจะติดตั้งเพิ่มเติมเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ทางเราก็เดินสายตรงนี้มาให้เรียบร้อยแล้ว คือสามารถติดเพิ่มเติมได้ ด้านหลังด้านในของตัวรถนะคะ พรมพื้นต่างๆ โซเลก็คือแถมให้ลูกค้าด้วยนะคะ เปลี่ยนพรมให้แล้วเรียบร้อย จากเดิมเนี่ยเป็นพรมที่แบบว่ามันจะเก็บฝุ่นหน่อยนะคะ แต่ว่าโซเลเปลี่ยนเป็นพรมที่ทำความสะอาดง่าย เพียงแค่ใส่ผ้าชุบผ้าชุบน้ำนะคะ เป็นพรม หกดี ก็คือชุบน้ำเช็ดได้เลยเบาะหลังของเรานะคะ สามารถพับเก็บได้ ถ้าลูกค้าอยากจะใช้ใช้งานในการนั่งเจ็ดท่านก็เอาขึ้นแบบนี้นะ แต่ถ้าจะใช้วางของนะคะ เพียงแค่ดึงตรงนี้นะคะ และพับลงไปค่ะ จะสามารถวางของเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะจ๊ะ แล้วก็บริเวณตรงนี้ค่ะ สามารถวางของเพิ่มเติมได้ลูกค้าดึงขึ้นแบบนี้นะคะ เก็บของเพิ่มเติมได้ในส่วนของตัวร่มหรือว่ารองเท้าต่างๆนะคะ อุปกรณ์แม่แรงของเราต่างๆ อยู่ทางด้านขวามือของตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ดึงออกมาลูกค้าจะเห็นเลยว่ามี อุปกรณ์แม่แรงต่างๆอยู่ตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดึงประตูนี้มาแล้วก็ปิดลงไปแบบนี้ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันบ้างค่ะว่าภายในนะคะมีอะไรยังไงบ้างสำหรับเจ้า Mu-X Active ค่ะ จากเดิมๆโรงงานเลยเนี่ยเขาเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะโซเลก็เนรมิตเป็นเบาะหนังให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเบาะดำนะคะ เดินด้ายสีดำซึ่งลูกค้า request ไว้โซเลก็จัดการให้เรียบร้อย ตัวเบาะตรงนี้สามารถปรับสูงต่ำได้นะคะ แล้วก็เอนหน้าเอนหลังได้ด้วย อีกจุดหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยทำไม สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบห้า หน้าตาเหมือนกันเลยแล้วที่ต่างคืออะไรบ้าง นี่เลยค่ะลูกค้าขาพวงมาลัยนะคะ จากเดิมนะคะ Mu-X ตัว สองพันยี่สิบห้า ลูกค้าจะเห็นฟังก์ชันเพียงแค่ฝั่งเดียวคือฝั่งนี้เนาะมีเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายสั่งงานด้วยเสียงใช่ไหมคะ แต่ว่า สองพันยี่สิบหก ลูกค้าจะเห็นเลยว่ามีทั้ง cruise control นะคะ มีตัวล็อกความเร็ว มีตัวเว้นระยะห่างคันหน้านะคะ ซึ่งไม่เคยมีจากรุ่น Active ไหนมาก่อนเลย สองพันยี่สิบหก เราจัดการให้แล้วก็นี่ค่ะ Paddle Shift ที่พวงมาลัยสามารถเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้แล้ว เพราะว่าอะไรคะ นี่คือจุดเด่นของเราอีกจุดหนึ่งคือ ระบบ เอ ดี เอ เอส ค่ะ ปกติจะมีในเกรดตัวท็อปเท่านั้นใช่ไหมคะ หรือว่าตัว Mu-X ก็ต้อง Elegant ขึ้นไป แต่ว่าในรอบนี้ Isuzu เราจัดให้เต็มมากจริงนะคะ ให้มาในส่วนของตัว เอ ดี เอ เอส นะคะ กล้องตรวจจับคู่หน้าอัจฉริยะให้ ตัวช่วยเบรกเตือนเบรกต่างๆ จัดเต็มให้เลยลูกค้าคะในราคารถเท่าเดิม สองพันยี่สิบห้า ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน ค่ะ สองพันยี่สิบหก ก็ยังให้ราคาเดิม หนึ่งหนึ่งเก้าสี่ เหมือนเดิมเลย แต่ว่าให้ฟังก์ชันเพิ่มมาเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว cruise control ล็อกความเร็ว พวงมาลัย paddle shift นะคะ กล้องคู่หน้าอัจฉริยะนะคะ เราจัดเต็มมาให้เลยในราคารถเหมือนเดิม หน้าจอมีมาให้ขนาด แปด นิ้วค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ เกียร์เป็นออโต้อยู่แล้ว เพราะว่า Mu-X ของเราเป็นออโต้ทุกรุ่น ตั้งแต่ตัวเริ่มไปจนถึงตัวท็อปนะคะ ด้านหน้าวางแก้วได้ถึง หก ตำแหน่งลูกค้าคะสามารถกดแล้วก็ดึงออกมา ตรงข้างหน้าวางได้ สอง แบบนี้นะคะ ตรงกลางอีก สอง และตรงข้างประตูอีก สอง เลย ระบบเบรกมือของเรานะคะ ให้เป็นในส่วนของตัวระบบเบรกมือไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้ ใช้งานง่ายมากๆ นี่คือข้อดีของการแบบซื้อตัวเริ่มต้นนะ แต่ได้ระบบความปลอดภัยที่จัดเต็มแล้วนะคะ ตัวลงทางลาดชันต่างๆ ระบบเบรก เอ บี เอส Airbag เรามีให้จัดเต็มเหมือนกันทุกรุ่นเลยที่ต่างคือในเรื่องของฟังก์ชันเพิ่มเติม เช่นถ้า Elegant เนี่ยเขาจะได้หน้าจอที่ใหญ่กว่า เก้า นิ้วนะคะ แอร์เป็น Dual Zone แยกอิสระความเย็นต่างๆ แล้วก็คอนโซลจะแตกต่างดีไซน์และรูปลักษณ์กันไปนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของลูกค้าแล้วกันเนาะประมาณนี้ เพราะว่าถ้าเป็น Elegant ลูกค้าจะได้เบาะฝั่งนี้เป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นเอ่อไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ ในส่วนของตัวแผงข้างประตูนะคะ อย่างที่เลบอกว่ากระจกตรงนี้เป็นแบบไม่ได้พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะคะ เห็นเลยว่าตรงนี้ลูกค้าจะจะมีตัวแบบหมุดๆให้แบบนี้ลูกค้าหมุนไปทางด้านขวาแล้วโยกซ้ายขวาหน้าหลังแบบนี้ได้เลยนะคะ หมุนปรับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แต่ว่าเวลาพับเก็บเพียงแค่ต้องใช้มือดันเข้ามาเลย เพราะว่าเขาไม่ใช่พับไฟฟ้า แต่ปรับเราให้เป็นไฟฟ้าคือเพิ่มอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้กรณีลูกค้าไม่ได้มีผู้โดยสารนั่งอยากวางของเราสามารถวางราบยาวได้ถึง สอง แถวหลัง แล้วก็วางของเพิ่มเติมได้ยาวๆ หรือวางปิกนิกในการไปพักผ่อนไปเที่ยวแคมปิ้งก็ได้ด้วยนะคะแต่ถ้ามีผู้โดยสารนั่งก็เพียงเพียงแค่งัดขึ้นแบบนี้ แล้วก็นั่งแบบนี้ได้เลยนะคะ ตรงกลางสามารถวางแก้วน้ำเพิ่มเติมได้เป็นที่พักแขนเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะคะ นี่คือความอเนกประสงค์ของรถเจ้า เอส ยู วี Mu-X ตัวเริ่มต้นของเรามากๆ จริงๆอ่ะทุกรุ่นแหละภายในนะคะ กว้างเท่ากันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Mu-X Active Elegant Ultimate หรือ อาร์ เอส ต่างกันที่ฟังก์ชันข้างใน แล้วก็พวกชุดแต่งที่เป็นในเรื่องของตัวท็อปนะคะ และนี่ก็คือการรีวิวคร่าวๆนะคะสำหรับ Mu-X Active ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน ค่ะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่ราคาย่อมเยาที่สุดในประเทศแล้วนะคะ ใครสนใจรถ Isuzu สักคันหนึ่งที่เป็นรถครอบครัวนะคะ รุ่นนี้นะคะก็ถือว่าให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคุณลูกค้าแล้วกันนะคะโซเลก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ไว้วางใจให้โซเลได้ดูแล แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะ ใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมยังไงก็คอมเมนต์ฝากมาไว้ได้เลยนะ วันนี้ต้องขออภัยจริงที่หลายๆท่วงท่าโซเลอาจจะไม่สามารถเอื้อมไปได้ หรือว่าไม่ได้นั่ง test ให้ดูในทุกๆมิติมาก เพราะว่าเราเพิ่งผ่าตัดมานะคะเพิ่งจะกลับมาทำงานได้แค่ไม่กี่วันเนาะโอเคฝากไว้ด้วยนะคะผลงานโซเลค่ะรถอีซูซุป้ายแดงค่ะการันตีผลงานจากยอดขายและรีวิวมาตลอด เจ็ด ปีเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ